ดับเบิลยู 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 ดอท สป็อคดาร์ก ดอท ที วี ภูมิใจนำเสนอ
สวัสดีคุณผู้ชมโมเมพาเพลินค่ะ อยู่กับโมเมนะคะ แล้วก็ Series ของการแต่งตาเพื่อให้แบบ Contact Lens ของเราเนี่ยมันดูปิ๊งปังบริงไบรท์มากยิ่งขึ้น อันนี้ก็เป็นสีสุดท้ายแล้วของ Series นี้นั่นก็คือ Contact Lens สีน้ำตาลอ่อนนั่นเอง จริงๆแล้วอาจจะเป็นสีที่ไม่ได้มีใครใส่กันเยอะมาก อันนี้เราไม่รู้นะ แต่สำหรับเราเรารู้สึกว่าจริงๆแล้วหญิงไทยเนี่ยก็ไม่ได้ตาดำสนิทอยู่แล้วอะก็จะเป็นสีออกน้ำตาลเข้ม แต่ว่าอันนี้เนี่ยเป็นรายเดือนแล้วก็เป็นสีที่ชื่อว่า Brown เลยก็คือจะเป็นน้ำตาลอ่อนกว่าสีตาจริงของโมเมหลายเบอร์เหมือนกันค่ะ ตอนแรกที่ใส่ไปเดี๋ยวจะเห็นนะคะ ตอนที่เริ่มแต่งหน้าเนี่ยว่ามันยังดูไม่ได้แบบน้ำตาลขนาดนั้น แต่พอเราเอาสีน้ำเงินหรือว่าสีฟ้าเนี่ยนะคะ เข้าไปจับคู่ด้วย มันทำให้สี Contact Lens เนี่ยดูชัดยิ่งขึ้นนั่นเองทำได้อย่างไร ไปดูกันใน Paplearn เลย แฮ่อันนี้จริงๆแล้วอ่ะคุณมันต่างกับสีตาจริงของอีฉันอยู่แค่กระจึ้งหนึ่งนะ มันมีความแบบอ่อนนิดเดียว <laughs> ไม่รู้จะใช้คำว่าอะไรดี Marc Jacobs Invisible Undercover Primer ต่อเนื่องมาเหมือนเดิมว่าหน้าแห้ง ก็เลยจำเป็นต้องใช้ primer ที่ very very moisturizing Fit me Fit me Fit me Naked Skin Concealer ถูกสีปะวะ ถูกปะวะ ถูกหน่อย พอมีสองอันแล้วแบบ อืมอืมอืมใช่ไหมอืมแต่จะว่าไปก็น้ำตาลเหมือนกันนะ หรือว่ามันเป็นน้ำตาลที่เราไม่คุ้นชิน เราก็เลยรู้สึกว่ามันน้ำตาลกว่าปกติ Secret Camouflage นะคะ จาก Laura Mercier สำหรับพี่คนนี้เป็นพิเศษเขาได้รับสิทธิพิเศษ ใต้ตาอีกสีหนึ่ง อันนี้ light เมื่อกี้ mid light neutral อันนี้ light เฉยๆ น่ารักปะดูกุ๊กกิ๊ก Laura Mercier Loose Setting Powder นะคะอยากให้หน้าแน่นนิดนึงก็เลยไม่ได้เอาแป้งมาพักที่มือเลย ลงหน้าเลยเพราะว่าเดี๋ยวสีตามจะเข้มนิดนึงก็เลยอยากจะเหมือนให้มีแป้งเหลือๆอยู่สักนิดพอให้ปัดออกได้ Too Faced Shadow Insurance นะคะ เพื่อให้สีตามันเกลี่ยได้ง่ายขึ้นแล้วก็ติดทนนานมากขึ้นไม่ตกร่องนะคะ Eye Primer ไม่ต้องใช้เยอะ ขอเริ่มด้วยคนนี้ก่อน Sephora Waterproof Crayon Jumbo สี Marine หางตานะ มันจะทำให้ทุกอย่างแบบเข้มขึ้นนิดนึง ขั้นตอนนี้ไม่มีก็ไม่ผิด แต่ว่าเนื่องจากว่าเราอยากจะให้มันดูชัดๆก็เลย โอเค ไปค่ะ น้ำเงินที่มีที่อยากได้ดันมีอันนี้อยู่นะคะ นี่คือ Infallible Eyeshadow จาก L'Oréal สี Midnight Blue เป็นเอ่อ Press Pigment อีกเช่นเดียวกันนะคะ เคยใช้สีโทนเขียวไปแล้ว มาที่พี่คนนี้กันบ้าง ขอคลีนข้างบนด้วยสีเนื้อแป๊บหนึ่งนะคะ อื่นๆ วันนี้ใช้ NARSissist Palette จะใช้พี่คนน้ำเงินคนนี้ที่เป็นเนื้อด้านนะคะ จาก NARSissist Palette เนี่ยแหละ เดี๋ยวเอาน้ำตาลมาเซฟก่อน เอาสีน้ำตาลกลางธรรมดาที่ชีวิตจริงใช้อยู่บ่อยๆนะคะ จาก Tarte Palette มา smoke มันนิดนึง เพราะว่าเริ่มรู้สึกว่ามันฟ้าไปละ รู้ละว่าลืมทำพี่คนนี้ก่อน มันเลยไม่มี transition color มันอยู่ดีๆ มันเป็นฟ้าลอยขึ้นมาแล้วมันรู้สึกแบบ โอเค เดี๋ยวกลับมาทำสีน้ำเงินให้มัน เมื่อกี้กูไม่กล้าเติมไปจนสุดเพราะว่ากลัวว่ามันจะแบบยิ่งเลอะไปกันใหญ่ ตอนนี้ก็ขอเอาน้ำเงินขึ้นตรงหางตานิดนึงโอเค I think เราจะ continue ที่จะใช้พี่คนนี้ต่อไปเรื่อยๆนะคะ NARSissist Palette เนี่ยนะคะ เดี๋ยวจะเอาสีดำเลยค่ะ ใส่เข้าไปอีกนิดนึง ในจุดที่มันเล็กลงไปอีก Um, Pat McGrath Labs Blue Pigment เบอร์สอง ตรงกลางเลย เหนื่อยมาก สิบแปด layer ผ่านไป สามวันแล้วยังแต่งหน้าไม่เสร็จเลย คือความยากของอะไรอย่างเงี้ยคุณผู้ชมมันอยู่ตรงที่ว่ามันต้องดูแบบถูกเกลี่ยให้เสมอกันอะมันเป็น process ที่ย้ำคิดย้ำทำสุดๆอะลงสีแล้วเกลี่ย ลงสีแล้วเกลี่ย ลงอีกสีแล้วเกลี่ย กลับไปเกลี่ยที่เดิม กลับมาเกลี่ยที่ใหม่ คือแบบใจต้องนิ่งมาก หลายคนบอกเลิกใส่คอนแทคตาสีน้ำตาล ดูวุ่นวายเหลือเกิน <laughs> พี่ก็รู้สึกอย่างนั้นแหละ แต่แว่หัวตาเนี่ย แต่แว่รู้สึกอยากได้สีเงินเงินเทาเทาเงินเงินอะยืมก่อนเนาะยืมบ้านนี้ก่อน เอ่อ naked smoky จริงๆแล้วนะเมื่อกี้ถ้าจะใช้ naked smoky หมดก็ได้ แต่แค่ว่าไม่มีสีน้ำเงินเนื้อด้านเท่านั้นเอง well โอ้ well เราจะใช้พี่คนนี้ในการซัดลงไปที่หัวตาของเรา คนขนตาล่างจะใช้สีดำเลย พี่คนนี้จบละก็แตะกลับมากลับไประหว่างดำกับน้ำเงินเข้มดำน้ำเงินเข้มอย่างนี้นะคะ เชื่อมสัมพันธไมตรีระหว่างสองประเทศค่ะใครบังคับล้างก็ไม่ล้างอันเนี้ย ขออยู่สักพักหนึ่งเพราะว่า spend time ไปด้วยกันหนักมาก ไอ สำเร็จแล้ว liner นะคะ Kat Von D Tattoo Liner สี Trooper อันเดิม สีดำเพื่อที่จะให้มันเข้มไปจนถึงระดับสุดที่เราต้องการ โคนขนตาล่างนะคะใช้ Aqua เอ็กซ์ แอล Eye Pencil จาก Make Up Forever นะคะ สี เอ็ม หนึ่งศูนย์ ก็คือเป็นสีดำสนิทเลยนั่นเองเออแต่มันน้ำตาลขึ้นอีกนิดนึงนะก็ยังคงไม่เข้าใจสิ่งที่ตัวเองทำว่ามันทำให้สีคอนแทคเลนส์มันอ่อนลงได้ยังไงแต่ว่ามันก็คงเป็นทฤษฎี something ของมันอะเหมือนสีมันมาอยู่ใกล้กันแล้วมันทำให้ทุกอย่างมันดู bright ขึ้น ดัดขนตา ปัดขนตา เดี๋ยวกลับมาเขียนคิ้วกัน ขนตามาแล้ว เขียนคิ้วก่อนนะคะ เดี๋ยวกลับมาค่ะ Kevyn Aucoin Sculpting Powder นะคะ Medium ใกล้จะหมดแล้ว Sculpt หน้ากันต่อไปเพื่อความเป็นทรงของเรา ก็เปลี่ยนเอาแปรงอันเล็กนิดนึงมาสร้างสันจมูกกัน Bronzer Hourglass อันเดิมนะคะ Luminous Bronze Light ไฮไลท์วันนี้ก่อนจะปัดแก้ม Becca Shimmering Skin Perfector สี Opal ปัดแก้มวันนี้ใช้ Milani นะคะ สี Luminoso เริ่มจากที่ตอนแรกโค้งมาก ตอนนี้เริ่มจะแบนแล้วนะ ใช้กันบ่อยมากเหลือเกิน แปรงปัดแก้ม Surratt สีปากวันนี้นะคะจะใช้ เอ็น ว ว ไอ เx Lingerie Liquid Lipstick สี Push Up เบอร์ ศูนย์หก อืม เสร็จแล้ว finito look สำหรับคนที่ใส่คอนแทคเลนส์สีน้ำตาลอ่อน เราเลือกจับคู่สีน้ำตาลอ่อนเข้ากับสีฟ้าสีน้ำเงินก็จะทำให้เห็นว่าสีเลนส์มันอ่อนลงอีกนิดนึงนะคะ แล้วก็ดู bright ขึ้น หวังว่าคงจะถูกใจ โอ้พาเพลินเกลี่ยอยู่นานมาก คิดว่าตอนแรกจะไม่สำเร็จแล้วสิคุณผู้ชมเอ้ย นึกว่ามันจะแบบ fail ปรากฏว่าพอได้ไหมคะ สำหรับ Series นี้ก็จบลงแล้วเรียบร้อยนะคะ เพราะว่าเราก็คงไม่ได้ไปเล่นกับสีคอนแทคเลนส์ที่มันแปลกมากๆ หรือยากมากๆอะไรอย่างนี้ เพราะเรารู้สึกว่าหลายๆคนก็อาจจะคือไม่ได้ใส่กัน แล้วก็ถึงแม้ตัวเราจะแบบมีความแต่งหน้าอะไรสีสันปูดปี๊ดอะไร เราก็ยังพยายามส่วนใหญ่พยายามจะ control ให้ลุคมันอยู่ในโซนธรรมชาตินิดนึง เพราะฉะนั้นสีคอนแทคเลนส์เราก็เลยเป็นสีที่ไม่ได้แปลกมาก หวังว่าคงจะช่วยได้สำหรับใครที่ชอบใส่คอนแทคเลนส์นะคะ เฮ้ยดีใจที่มันจบลง วันนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ ฮุเร่